สวัสดีค่ะ เก็บเห็ดอีกแล้วพี่กับน้อง ก็สิเป็นเห็ดตากเนาะ ช่วงนี้เนาะ
เป็นเห็ดตาก เป็นเห็ดเจ็บปากคน
ก็เก็บให้ตะคนล่ะพี่ยาว เก็บมื้อเดียวก็เต็มตู้เย็นแล้ว ตู้แข็งแล้ว
เก็บเห็ดฝากคนมื้อนี้ แต่ว่าดอกมันก็งามเด้อล่ะ เนาะ
งามอยู่
แกงดีปานนี่แหละ เห็ดบ่มีฝนนี่แกงแซ่บ แกงหวาน หวานเนาะ จวงเลยนะ
ก็ตากพอดี
รุ่นนี้บ่ต้องเอาหยังออกได้ ตากได้เลยเนาะ เอาอยู่
แม่นเห็ดอะไรบ่
แม่น อันนี้แหละแซ่บ นี่แหละแซ่บ
บ่มีแมงเลยนะ
บ่ แกงหวานจวงเลยเด้ เอาไปตาก เออ ได้อยู่ค่ะ มันแข็งอยู่
ไปตากตื่มกัน เอาเฮียนเผิงมันออกได้แล้วเวีย
ออกเลยบ่ โอ้ ดีแต่มันบ่มีหนอนเนาะ
แม่น
ดีคัก บ่มีหนอน ไปฮอดเฮียนสับสับสับ อุ้ย แข็งแข็ง
เห็ดต้องการ อ่ะ เอาหมดมันออก
ได้อยู่เนาะ
ตัดออกอีกก็นะ
เอาไปตาก
มันก็สวยเด้อ
นี่แหละมันจัง
ตากเมื่อวานนี่
นี่แหละมันจังหอม
หอมหอม มื้อเที่ยงเดี๋ยวสิกินหมูกระทะใส่น้ำซุปนี่ โอ้ย
ผู้ใดอยากได้
ดึงหูออกเลย
ทักมาเด้อ สิส่งไปให้
โอ้ คนอยากได้หลาย เอฟซีอยากได้หลายอยู่
สิส่งไปให้ ส่งที่อยู่มานำ
ส่งที่อยู่มาพร้อม
หลังไมค์เด้อ
มื้อนี้สิเฮ็ดหนังไก่เด้อค่ะพี่น้อง
หนังไก่น้อย
ผัดนี่แซ่บเนาะ ผัดกะเพรา
ส่ำนี้ล่ะมันจังแซ่บ
กรอบๆ นะ ไตล่า
มันจัง มันจังบ่ได้ขูดอันหยังมันออก
โอ้ย บัดเห็ดดอกน้อยยังสิมานั่งเหลาอยู่นี่ คือสิโดนเลยเนาะ
โอ้ย เนาะ ตัดจังซี่ได้บ่ซั่น
ตัดเลย ตัดเลย ดอกน้อยมันปันเอาอยู่บ่พี่ยะ
เอา เอานี่แหละแซ่บ มันบ่ใหญ่กว่านี้ดอก เห็ดอันพันธุ์
มันบ่มีแดดนะ
บ่ บ่
มันมีฝนเนาะ
พันธุ์นี้มันส่ำนี่
ตัดเอาลงเลิกๆ ก่อนนั่นนะคะ
พันธุ์นี้มันส่ำนี่ มันบ่ใหญ่กว่านี้ดอก มีแต่มันสิบานนะตัวมัน
บานแล้วก็ขูดหนังมันออก พี่เวีย
ใช่เด้อ เอ้ย อย่าเพิ่งไปเห็นอัน
บ่ได้เป็นสายอยู่ ผมเจ้าก็เห็นบ่
บ่ อันนี้บ่เห็น อันนี้ เอ้ย มีดก็ดี
มีดเขาผิดทาง
มีดเขาผิดทาง
ซ้ำนี่ น้อยมันทำเอาอยู่บ่
เอานี่มันใหญ่ส่ำนี่ล่ะ มันบ่ใหญ่กว่านี้ดอก
มันแซ่บนะ
ส่ำนี่ล่ะมันจังอร่อย
กรอบกรุบกรอบ มันคือสะท้อนแสง
แถม สะท้อนแสงกับพาพี่น้องเฮามานี่ก็ได้ตัว บ่ได้ยากเลยนะ
เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ว่าไปเก็บเห็ดเพียบุตงอยู่ป่าไม้พุ่นเนาะ
ป่าไม้บ่
ป่าไม้เพียบุตงเกิดดีๆ เด้อ
แม่นเนาะ แต่มันบ่มีฝนปัญหาของมันน่ะ
ซ้ำนี่ล่ะ ดอกซ้ำนี่ล่ะ มันจังแซ่บ ขูดๆ ออกพัดให้อีนางกิน
บ่ต้องขูดเลย พยายามดอกน้อยอยู่ มันทันได้มีข้างๆ
เอา ดอกนี้เสียดายเนาะ
เอาโลด เอาดอกมันแน่
จับหัวปั๊บบัดนึงเนาะ หักปึ๊บเลยเนาะ พัดให้นางกินมักเด้ เออ ดอกใหญ่แล้วเบิ่งนี่เนาะ
เห็ดที่มักกินเด้ มักกินกว่าเห็ดเผิ้งเด้ เห็ดอะไร
อีแม่ว่าแต่มัน
มันน้อยอยู่ มันน้อยอยู่
อีแม่ว่ามื้อจะมันแซ่บคักเนาะ
งามคักขนาดเลย มา เอาไปแกง
เฮ็ดนั่นแหละก่อนเนาะ สิแกงเลยเด้อนี่แซ่บ เออ มันเอาก็ขึ้นในป่านี่เนาะ
เออ มันทันได้ขึ้นนะ มันเป็นเห็ดดำเลยนี่ เห็ดลูกเคิ่ง
เออ เป็นเห็ด มันเป็นเห็ดสี มันก็สีดำนั่นล่ะ แต่ว่ามันอยู่ฮ่มโพด มันเลยเป็นสีนี้ จริงๆ แล้วมันก็สีดำนั่นน่ะ
เอาไปผัดใส่เพชรผู้ตรงเนาะ
โอ้ แซ่บอย่างคักเลยนี่ เออ งามอยู่ดอก
หามดอกใหญ่เลยเนาะ
ได้อยู่ ได้อยู่
เนี่ย ไม่สูง มันสิเป็นหมู่เดียวกันเลยเนาะ
เออ เป็นหมู่เดียวกัน อันนี้บ่ต้องตากก็ได้ดอกนี่ นี่สิตาก
ตากโลด
นี่ก็คือแนมเห็น
เอามันสอดใบไม้ขึ้นมาอยู่เด้
บ่ คือเข้ามาหาแต่หัวปีเลยเนาะ
เออ คือจั่งตอนเฮาเริ่มหาเริ่มต้น
มื้อสองสามมื้อเนาะ เฮ็ดจ่องอะเนาะ เอ้า เนาะ
เป็นเห็ดไข่มุกบ่
เห็ดโคเมียน อู้ มันป่านี่มันพอก็เกิดเนาะ
แม่น
โอ้ย
มีแต่มุเลย
สวยสวยสวย ว่ามาสิบ่พอก็ยังพอ
ขึ้นใหม่เนาะ
เนาะ
หนึ่งดอกหนึ่งอยู่พุ้น ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง
เออ
อุ๊ย ขาคุณเนาะ
ลูกคุณ แต่ว่าลูกคุณตายแล้ว อันมีดปัดเฮาไปใส่
อยู่เฮือน อยู่ในครัว
มีดปัดเฮา
บ่
อันนี้ล่ะ ที่เฮามาจับจองไว้
รุ่นจับจองกันเนาะ
พี่ว่าคันมีฝนมันสิมาอยู่ได้นี่เห็ด อู้ งามเนาะ
โอ้ ขากะซ้ำนี่ล่ะพี่ยา
แต่ว่าดอกนั่นน่ะ ดอกใหญ่เขาปาดเอาเนาะ เห็นดอกนี่
โอ้ย ว่าคนเหยียบมัน
ยางมันเนาะ เนี่ย ดอกนี้ที่เอามาแต่ไส
เอามาแต่นั่น คนให้คนเหยียบมัน ให้คนเสี่ยวมัน
งามอยู่ อันนี้ฮอยหนูกิน
ฮอยกระรอก
ฮอยกระรอกกินนี่ งามเนาะ ดอกนี้มันคือหมู
อันนี้ก็เหยียบ มันเหยียบได้นี่เนาะ
อันนี้ลบตีนก่อน แต่น้อยๆ
อันเนี้ย
ไม่เห็น
แต่คนมันงะเนาะ ขามึงได้ขาน้อยๆ
ได้อยู่ ได้อยู่
อันนี้เอาเฮียนเผิงหน่อยบ่
บ่ อันนี้บ่เอา ตากเลย หอมดี
หอมดี
มันแข็งอยู่เด้ล่ะ
เชื่อไปแกงใส่เห็ดนาแลได้พี่ยะ
มื้อนี้แกงรวมกันบักแซ่บเด้อนี่
แม่น
เก็บเห็ดรวมไปแกง
โอ้ ดอกใหญ่แฮงเนาะ
ดอกงามเนาะ
แม่นบ่พี่ยะ
แม่น งาม
ดอกบักใหญ่
เห็ดตะไคร้แม่ปันว่าอยู่บ้านเฮาเนาะ
เออ เออ สิเอาอยู่
เบอร์เบอร์เพเวอยู่
สิเอาไปซุปแซ่บคัก
จะมาได้มาเต็มอีก
เออ สิถ่ายเห็ดตะไคร้พี่น้อง เห็ดตะไคร้งามงาม เขียวเต็มป่าอยู่นะ นะ
ได้ซุปบักใหญ่
เอามาสู่ดอกเลยนะพี่ยะ
เอามาสู่ดอกเลย จะไปต้มป่น จะไปต้มซุป
เอาไปกี้สา หอมบ่ หอมมึงบ่ หอมบ่
หอม
หอมบ่ ดอกนี้
โอ้ย คนคือบ่เห็นมันนี่แหละ เอาไป
ดอกใหญ่ค่ะ
นี่แหละ เอาไปกี้
นี่แหละ ของมัก คิดอยู่ว่างหนึ่ง โอ้ย อยากได้เห็ดตะไคร้เด้ ได้อีหลี นี่ ดอกนี้ก็เอาเด้อ
เอาเบิดนะ
เพิ่นว่าดอกเฒ่า
มีดอก
มันจังหอมเพิ่นว่า
จังหอม ดอกนี้
โอ้ย ดอกนี้บ่เอา
ดอกนี้บ่ได้
ดอกนี้บ่เอา
ได้ซุปหนึ่งพอดีเลย
โอ้ย ก็ซุปใส่เห็ดนาแลนะ ได้ปะ
ได้ ไปตาก
เอาแค่นเผิงมันออกเลย
อันนี้
ออกซะ บ่ออกก็ได้เด้เนาะ
อันนี้บ่ออกก็ได้
เพราะว่าเห็นเขาจะ เห็นคนตากเขาก็
อันนี้บ่ออกก็ได้ เสียงผู้ใดย่างแขกแขกแขก
เสียงได้เฮานี่แหละ ย่างสิแหลมันแซ่บ มักกินว่าซั่น อันนี้แซ่บพี่น้อง อันนี้อีตะมุอีใหญ่นี่ อันนี้เป็นเห็ดเผิ้งเหลือง นี่แซ่บกรอบ เห็ดนาแลบ่นี่ โอ้ เห็ดแดง บ่เห็ดนาแล บ่เอา บ่เคยกิน เก็บเห็ดนาแลเด้บัดนี้ ดอกนี้บ่เอาดอก ไปเลย แกะเห็ดเผิ้งมันออกเด้อ
อันนี้ไปตากแดดได้อยู่มั้งหนูว่านะ
ได้ ได้ เห็ดที่ต้องการก่อน
อันนั้นแม่น
อันนั้นเป็นเห็ดเผิ้งเหลืองไง บอกไว้ก่อนห้ามเหยียบนะคะ
แซ่บ
อันนี้งามนะ เก็บเห็ดค่ะ อันนี้สวยอยู่นะคะ
สวย สวย
โอ้ย
โอ้ย เฒ่าแล้วพี่ แต่ว่าเอาไป
เอาเฮี้ยนเผิ้งมันออก
เอาไปตาก เอ้า แต่ว่าเห็ดโน่นนี่
เห็ดโน่นนี่มันบ่ได้เฒ่าเนาะ กำลังจะเฒ่า
เผิ้งออก
เอาเฮี้ยนเผิ้งมันออกในปลายเลย
จ้า จะเอาผึ้งออกก็
เอาอยากถ่ายว่ะ
อยากถ่ายว่ะ
เพียอันนั้นเฮี้ยนเผิ้งมันต้องออกเด้
มักที่ว่าเห็ดปีนี้มันบ่มีหนอนเนาะ
แม่น เห็ดบ่มีหนอนเนาะ เป็นหยังคือบ่มี พอฝนตกมาเทื่อเดียวมันก็เห็ดขึ้นมาแล้ว ฝนบ่ตกมาอีกเลย มันเลยบ่มีหนอนหรือเปล่าเพีย
มันบ่มีโอกาสติ
เอาเงินไปไว้ไสเหมิดมน โอ้ย
เฒ่าแล้ว แต่ว่าก็เอา
เอาอยู่บ่
เอาแล้วเนาะ อันนี้นะ
ช่วงหิวโหยบ่ เห็ดหน้าแดงงาม
พูดนะ
อันนี้เห็ดดำเนาะ เห็ดอันต้มเป็ดเดลามอ
พี่
กำลังขึ้น วันจันทร์เขายังไปเก็บ หลาย
เต็มเลย
หลาย เดี๋ยวเขามาเก็บ แม่น
เพีย
มางามๆ พี่น้องค่ะ แซ่บนะ มักกินอยู่ ตาหัง ตาหังบ่มักเก็บ มันดอกน้อย
โอ้ คนมาเก็บก่อน เขาได้จะมาเก็บอยู่ ได้อยู่ๆ
มีแต่หมู่น้อย
เห็ดเผิ้งข้าว
ข้าวดง
ได้อยู่เนาะ
ไหน มาดูดอกนั้นก็เสยมันวางได้ได้ปะ
ว่าบ่ได้ ใกล้ๆ สิเต็มตาแล้วเด้อ
เห็ดผึ้งข้าวดงบ่ มันดอกน้อยหลาย
ให้จังซื้อให้มันใหม่บ่
เออ ดอกน้อยอยู่ ได้บ่
ได้ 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 บักงามเลย มา มังดู
ปาดขาค่ะ
พุ่นฮอดบ่มีหนอน
ปาด
เนาะ
ใหญ่โพด
บ่มีหนอนเลยเนาะ พุ่นตึงอยู่
เอ้า เห็ดตกมาจากฟ้าว่ะ
งามบ่
งาม อันนี้เห็ดละโงกเหลืองนะคะ แกงเนาะ สุดยอดของเห็ดเลยเด้ ได้แล้ว โอ้ย ไปย่ามันแตก
ได้ ได้ ได้
มันขึ้นมาบ่ได้ มันอันนั้นรัดมันเสีย
อยากรัดมัน เอาแต่ดอกมันซะเนาะ
แล้วดอกมันซะ เอาน้ำมันไว้เป็นเสื้อ อันนั้นดอกหนึ่งบอกคือมันแตกออก
มันออกจากกัน
โอเค รุ่นนี้บ่จองแล้วนะคะ รุ่นนี้ นี่ล่ะ
จองไว้ให้มันเฒ่าบ่
จองไว้มันเฒ่าแล้วรุ่นนี้
โอ้ สะออนเห็ดปีนี้บ่มีหนอน บ่มีหยัง
เออ บ่มีหนอนเนาะปีนี้เนาะ นี่สิ่งที่อยากได้นี่ แซ่บ ดอกที่ต้องการเลย
น้อยๆ นี่เนาะ
น้อยๆ นี่แหละดอกที่ต้องการ
แกงไปตัวเอากัน
ได้อยู่บ่ ได้ โอ้ เอาเฮียนเผิ้งออกพอดีเนาะ
โอ้
โอ้ย
บางนี่มันเป็นสิแหละ มันอันนั้น มันอุด มันอัน มันป่ามันหก นี่แหละตากหอมไว้เนาะ วักง่ายเถี่ย
ง่ายคักบ่
ง่ายคัก
โพดโพบอกม่วงบักแตงนะคะ เห็ดนาแหล่ อู้ ฝรั่ง โอ้ย สองดอก ดอกนั้นไม่ต้องดอกเนาะ
ดอกนี้เอาบ่ได้
แกงเที่ยง
โอ้ ก็สิหลายเนาะ แต่มันเกิดใหม่ๆ เนาะ บางนี่เนาะ
เห็ดเฒ่าเต็มอยู่ เดี๋ยวอันนี้ตากได้หมดเลยได้เนี่ยเนาะ
มักแต่มันบ่มีหนอนเลยเห็ดปีนี้
ทั้งกรอบทั้งบ่มีหนอน
นี่คือมันมีขา โอ้ อันนี้ตากได้เบิดเลยเนาะ
ตากหอมหอม
ไป
ได้ปะ โอ้ย พี่ยา เอามดมันออกบ้างดู
เอาอยู่บ่
คัน โอ้ย เอามดออกมันก็ขาวอยู่งามอยู่เด้
นี่เราตากแห้งไว้ เนาะ
โอ้ย เห็ดละโงกหยังคือดอกน้อยแท้ค่ะ บ่เอานะคะ ดอกน้อยจังซี่ เบิ่ง แม่น พี่ยา เห็ดละโงกเหลือง เอา จะว่าเห็ดหยัง สิเห็ดละโงก ได้อยู่เนาะ ใส่ไปแกง ก็ต้องเอาไปซุปก็ได้เนี่ย
อันนี้ติ
แม่น ใส่เห็ดตะไคร้นะ
โอ้ เห็ดบดนี่ซุปนี่
นี่แหละเห็ดตะไคร้
นั่นแหละ แกงไว้ให้กินนำเลยเด้อ มื้ออื่นสิลงมากิน
จ้า จะซุปดีกว่าพี่ยา
อยากกินแกงเห็ดอันนี้ ผสมเห็ดเผิ้งจักหน่อยนี่ ว้าย
สิซุปดีกว่าพี่ยา ใส่
แล้วแต่เธอสิเฮ็ดหยัง
เนาะ
ดอกนี้แปลงได้นี่ดอกเนี่ย
ได้ปะ
แกงอยู่ โอ้ย นี่แหละใฝ่ฝันอยากหา
นี่แหละ แซ่บ เห็นแต่ดอกเฒ่าๆ
เอาก็อายุส่ำกันนี่ล่ะ โอ้ มีฮอดลูก
อย่างนั้นเลยนะ เดี๋ยวลูกมันเอาอยู่ เอาน้อยๆ ตัวบ้านเฮา
แซ่บเนาะ
แม่น
บ้านอัน
งามๆ โอ้ย
เอานี่เนาะ
ฮะ แล้วแต่ โอ้ย พี่ย่าเฮ็ดถิ่มเนาะ ประมาณเดียวกัน
โอ้
ย ถมมันไว้ซะ
แล้วก็ให้เราเป็นเสียซะเนาะ
เป็นเสียซะ นี่พี่น้องเก็บมาแล้ว อันซุมมันดอกบานๆ น่ะเนาะ เอามาหั่นหั่นหั่น ผึ่งแดดไว้ก่อน ผึ่งแดดไว้ มันจั่งสิตากแห้งเร็วเนาะ มันใช้เครื่องตากเด้ อันนี้ได้เครื่องตากสามชั้น แห้งอย่างดีอย่างกรอบเลยนี่ อันนี้ซุมแห้งแล้วเก็บใส่โหล อันนี้ทันได้เต็ม ปีนี้รู้สึกว่าตากแห้งหลายอยู่ ซุปีน่ะบ่ตากเด้ มีแต่ป้ายาตากมาให้กิน ปีนี้หมั่นเฮ็ด ซุมนี้แห้ง แห้งจนกรอบแล้ว ก็สิเก็บใส่กล่องเลยค่ะนี่ เก็บใส่กล่อง โอ้ สิบ่เต็มกล่องก่อนซะบ่เนาะ เห็ดสดย่าง นี่หั่นแล้ว จะมีเห็ดแห้งใส่น้ำซุปนี่ โอ้ย หอมคัก แซ่บคักเลยพี่น้อง เห็ดแห้ง อันนี้แห้งมาแล้วค่ะ ก็ใส่กล่องได้เก็บได้ วันหนึ่งกินหมูกระทะว่าแม่นเอาใส่อัน กินบ่ถาดหนึ่งผู้เดียวเนาะ มักเด้ แซ่บเด้ อันนี้ก็สิเอาใส่ในถาดนี่อีก เก็บใส่ในถาดนี่ก็สิอบกันแล้วค่ะ อันนี้สิไปอบต่อ อันนี้ก็ปิดฝาเก็บเลยค่ะ สิไปเก็บมาอบอีกอยู่ เพราะว่าช่วงนี้มันมีแต่เห็ดบานก็เลยต้องมีแต่อบมันเนาะ เห็ดจุ่มอบบ่หอม เห็ดบานนั่งอบหอมค่ะ